กลับมาจากโรงเรียนเองเมื่อตะกี้ ที่ไหนล่ะบ่าย 3ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นแล้ว ก็มากิน นี่ เราจะมากิน ซูชิ เดี๋ยวเราแกะเสร็จแล้วเรามาดูกันว่ามันจะกินหมดหรือเปล่า70 ชิ้นกระจอกกระจอกแกะเสร็จนี่มาก็แกะเสร็จแล้วทั้งสองถาดเลย เห็นไหมฝา เดี๋ยวขึ้นไปให้ดูนี่ แกะเสร็จแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมฝาเปิด นี่ก็เหมือนกันแกะเสร็จแล้ว เรามาเริ่มที่
คิดถึงจังเลยนะเนี่ยยังเก็บเอาไว้เหรอเนี่ย
ดูกัน
ได้มาเป็นของขวัญจากเพื่อนในตอนที่เขามาอยู่ในเมืองนี่นา
ดูได้ นี่อ้า ส้ม
สักครั้งก็ตาม
ส้ม
เคยแกล้งบอกกับแฟนว่าเคยตั้งวงร็อกกันเถอะนะแต่ฉันน่ะเล่นดนตรีเป็นซะที่ไหนกันเล่าเอาเข้าจริงๆฉันก็ชอบเพลงคลาสสิกมากกว่าร็อกด้วยไม่ใช่ชาวร็อก
กินเลย ชิ้นแรก
เมื่อทีมฟุตบอลทาโร่
ไม่ออกไป
พวกยักษ์ที่มาอาละวาดอยู่ในเมือง ได้เดินทางออกมาท้าแข่งฟุตบอลที่เกาะของยักษ์
สวัสดีจ้า สวัสดี
มีเรื่องจะปรึกษาหน่อยนะมาซาโอะคุง
คือว่าฉันชื่อฟุตบอลทาโร่นะไม่ใช่มาซาโอะคุงสักหน่อย
เหรอมาซาโอะคุง
เอา มาซาโอะก็มาซาโอะอะจะปรึกษาเรื่องอะไรอะ
ลูกฟุตบอลที่ห้อยไว้ตรงเอว
หมดไม่เลอะแล้วเหลือแค่นี้เองหมดแล้วนะหมดแล้วก็แชร์กด